นำทีมด้วยสาวน้อยนะจ๊ะ ดอกอัญชัน มาลูกมา อะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับพี่น้อง สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ของ Juneohlanla นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านสวนนิลุย สวัสดีตอนเช้าๆนะจ๊ะ โอ้ พาชมบรรยากาศบ้านสวนนิลุยนะคะ 3 คืนแล้วพี่น้อง อันนี้จะเอาออกแล้วนะคะ จะทำเป็นบ้านนะคะ บ้านห้องรับแขกพี่น้องเบิ่งนะคะ พี่น้องอาจจะเบิ่งในคลิปต่อม อาจจะเบิ่งในคลิปของนิลุยแล้วนะคะ จะทำบ้านกัน เดี๋ยวจะไปหาลูกสาวกันนะคะ ตอนนี้นะ ความขยันของเด็กน้อยนะจ๊ะ กำลังหดดอกไม้ มากกี้ ฮัก สวัสดีค่ะนะลูก สวัสดีค่ะ น้องมากกี้กำลังรดต้นไม้นะคะพี่น้อง สาวๆแบบของสีขยันค่ะ อีหนูก็ไม่ได้ไปโรงเรียนมานี่
โควิด
ฮะ
โควิด
โอ้
ไม่ไป
ไม่ได้ไปนะคะ รดต้นไม้ของเด็กสาวน้อย โอ้ไปอีก
หนามันบ่หลาย
ขยันบ่พี่น้อง แต่ว่าลูกข่อย อยู่กับน้องมากกี้นะคะ วันนี้ตื่นเช้าๆ สอนลูกหดน้ำต้นหมอกต้นไม้นะคะพี่น้อง บางทีละ อากาศดีมากวันนี้ เพื่อนตื่นแล้วบ่เนาะนี่เลย จุดนอนนี่ 3 คืนแล้วนะครับพี่น้อง พาเดินไปดูธรรมชาติ นี่จะเป็นน้องกบนะคะ
สวัสดีค่ะ ตาพาวก็แล้วเหงื่อแตกหยดๆอยู่นี่
บ่แม่นเหงื่อดอก น้ำซุป
น้ำแร่แช่น้ำนม
น้ำแร่แช่น้ำนม เดี๋ยวโจก็สิได้ไปอาบน้ำแล้วนะครับ อุ้ยคือเลี้ยวไว้เนี่ยคือจังโหนี่ล่ะ กับนิลุยชาแนลนะคะ
ว่าอย่าง
ฮะเอา คือจังหัวสิมาถ่ายคลิปนี่ล่ะ งามมันใส่สีนี่สวย
สวัสดีค่ะ
ถ่ายน้องมากี่หดน้ำกุกใหม่ เออพอแล้วเออเออพอแล้วโอ้ยก็ดีสีไรว่าเพิ่นตื่นวันนี้เพิ่นอารมณ์ดีนะคะมันตื่นสับขึ้นมาบนห้องใส่หมูเลยอ่ะอ่ะอ่ะแด้แด้แน่บ่เด่น
กูได้สิเป็นบ้า
เอา แต่สิพาไปน้องไปเบิ่งกบก่อนไปเกี่ยอาหาร
โอ้ย ไปหาเบิ่งลูกอีเม่เด้อ
เอาไปเบิ่งลูกอีเม่ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ มากี้มาเฮา ไปเบิ่งกบ ใส่เกิบน้ำลวก ไปเร็วเร็ว รองเท้าอีหนูอยู่ใส่ เราจะไปดูฟาร์มกบกัน นำทีมด้วยสาวน้อยนะจ๊ะ ดอกอัญชัน มาลูกไหม
น้อง
อะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับพี่น้อง
นี่ก็มีเอตอ
แม่น นะคะนี่คือมัน
อ้อมอ้อมกบ
นั่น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  ล่มซ้ำเดี๋ยวพี่น้องสิว่า ป้าข่าว หายไปดูฟาร์มกบซิ นี่ เออนี่หนูเข้าไปนี่ เข้าได้ปะ ได้ ไป อุ้ยนี่ไงนี่ไง กบนะคะพี่น้องเขาก็ตัวน้อยๆอยู่นะคะ
นั่นตัวไง
เกียร์มันระบบพอ
เฮ็ดก็เศร้าคนแน่เกียร์ก็ได้
บ่ นี่นี่นี่ นี่นี่ ฟาร์มกบ เหมือนคือบ่ติ่ง
มัน นอนอยู่
นะคะ
มันนอนให้เด็กตื่น
ฟาร์มกบ นี่บรรยากาศ ยังบ่ได้เตือนบ่ ไปเดินต่อ บรรยากาศเก่าๆนะคะ เป็ด เมื่อกี้จะพาแม่ไปใส่ ฮะ อีหนูจะพาแม่ไปใส่ มึงเก็บไข่บ่ ฮะ
ไก่ห่าน
เป็ดไก่ห่านนะคะ ไอ้พูนห่านนะคะ เป็ดมันลงไปเล่นน้ำบ่ เป็ดบ่เห็น มาเบิงไก่บ่นี่ เบิงไข่มันมีไข่บ่
มันจะได้ มันว่าอะไรอยู่พี่ให้มันอยู่ในเฮียนมัน
ใช่อีหนูเขาไปเก็บที่ละ
มึงอีเบปะ
ฮะ
แม่ว่ามันอีเบ
นะคะไม่ได้เก็บนะคะวันนี้ หยุดก่อนนะคะ อันนี้เป็นฟาร์มวัวนะคะ
แม่เอามาอยู่ที่นึงตัว
ใส่
มันเก็บมัน
มันเป็นอย่างกะลูก
มันเอาออกอะไรเหยียดมันออก
อ๋อ งัวนะคะ1 2 3จักตัวมากี่
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
10 ตัวนะครับพี่น้องมาแล้วมาแล้ว นี่มาแล้ว
อ้วนตัวนี้อ้วน อ้วนตัวอ้วน ไอ้อ้วนไอ้อ้วน
เฮ้ย
อ้วน
ใส่มันให้แม่จับอยู่บ่
มันให้จับอยู่
ตัวนี้
ถ้ามันบ่มีเขามันก็สิบ่ซนตัวนี้มีเขานิดนึงมันก็บ่สิบ่
มันก็สิ ตัวผุนจังซนนะคะ ไปเดินต่อ
ตัวปี
เก็บเป็นขอกเป็นห้างนะคะอันนี้น้องสาใหม่นะคะ ปลามาเลี้ยงแล้ว จ้า นี่แหละครับพี่น้องความสุขที่บ้านสวนนิลุยไม่ได้มาแบบนานมาก เอาเติมน้ำมันบ่นะ
เห็นแมงเยาเสียหรอ2-3 มื้อวันนี้
บัว
แมงเยาเด้อ
ว่าจะเคลียร์
ถามหาเนี่ย
ไปเห็นหน้า
เบ้าในนี่เนี่ยแม่เย้าไปใส่วางสิเร็ว
แมงเยา
ป้าดคุณแม่มาแต่ใส่บางสิตัว2 มื้อ 3 มื้อเสียไปใส่
แม่เย้าเสียวางสิ
แม่ไปอัปเกรดมาแต่ใส่มาไปกินไปว่าไปกินเขาเยโสคนนี้
เห็นอยู่ด้วยล่ะ นะคะ
เอาเดี๋ยวเป็นหยังแม่คือว่ามา แม่กลับบ้านเฮียนจะสูมา
ไกลอยู่ เพราะว่าแนวอื่นดีๆ
เอนะคะพี่น้องพามากกี้พาแม่จูนชมสวนนิรุยนะคะพี่น้องมาจบที่รถยังนี่
ไถ
รถไถนะคะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยให้ช่องน้องมากกี้ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยให้กับทีมงานพวกเราด้วยที่บ้านสวนนิลุยชาแนลนะคะ อย่าลืมนะจ๊ะ อย่าลืมกด Subscribe ให้ช่องจูนชาแนลด้วยนะคะพี่น้อง มื้อนี้อาบน้ำสดเนี่ยนะคะ ยังใส่ชุดนอนอยู่นะคะ ให้ดูบรรยากาศ มื้อนี้บ่มีหยังหลายนะคะ พี่น้อง เอาไว้ส่ำนี้นะคะ โอเค ราตรี อ้อยราตรี เพราะว่า ไปแล้วนะคะพี่น้อง สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย